เอา กินอยู่ฮ่มขามนี่แหละท่านผู้ชม มา ลงมือกันเลยบาดนี้ เอาคะน้าก่อนซะ อู้ แจ่ว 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 มาโพดโพดแท้ เต็มถ้วยเลย คนๆ เลยนี่ โอ้ย หอม 30 กีบ สบายดี สวัสดีสู่คู่สู่คนท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวเหลาว่าสิเดินทางไปโพนทองเนาะ กะมื้อนี้ออกมาแต่เช้าประมาณ 6 โมง 10 นาที พ้อกับบ่าวเหลาเนาะ กะมื้อนี้ ตอนนี้อยู่ทางใหญ่แล้ว บ่าวเหลากำลังสิเดินทางไปโพนทองเนาะ ว่าสิได้หยังแหน่กะติดตามรับชม กะในใจกะอยากกินซอยจุ๊เนาะ กะสิไปรับชมพร้อมๆ กันว่า ไปติดตามรับชมว่ามันสิมีหยังขายหลายบ่ กะไปรับชมพร้อมๆ กันเลย ผู้เดียวมื้อนี้ ไปติดตามรับชมกันเลย บ่ต้องเสียเวลา ไปรับชมพร้อมๆ กันเลยเนาะ เอา ตอนนี้เฮาก็สิกำลังสิติดรถ ก็สิไปรับชมว่ามันสิมีหยังขายบ่เนาะ ไปรับชมกัน แต่เช้าๆ นานๆ ไปเทื่อ เอา ไป เจอกันอยู่โพนทองท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ฮอดโพนทองแล้วเนาะ เข้าไปในกันเลย ไปหาเลือก สิไปซื้อเนื้อจุก่อน ເຂົ້າໄປໃນ ຖົງຫຼາຍປານໃດນີ້? <coughs> ເອົາຖົງໜຶ່ງ.
ມາເດີ ມາເດີ ເອົາຫຍັງແດ່?
ຊິມືດແດ່ທາງໃນ.
ມັນເປັນແບບໂຄ້ງ
ໂລຫຼາຍປານໃດເນື້ອ?
ໂລໜຶ່ງ 120,000.
ຊີ້ນໝູບໍ່? ຕົວນີ້ເນື້ອງົວ ຕົວນີ້ງົວບໍ່ນະ? ໂລຫຼາຍປານໃດຊີ້ນງົວ? ເອົາໂລໜຶ່ງ. ເອົາປົ່ນເດີ. ວັນນີ້ເອົາຕົວວາງແດງໆ ຊິໄປຈຸ. ເນີ້ຍ ຕົວນີ້ມັນບໍ່ຫຼາຍກໍໄດ້ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອີ.
ຊີ້ນໝູບໍ່? ຊື້ໄດ້ໄກ່ 120,000.
ໂອ້ ເນື້ອມີແຕ່ເນື້ອງາມ. ຕອນນີ້ກໍອອກມາແລ້ວຈາກອັນນີ້ ຊື້ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ເນາະ. ເອົາເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ສອງກ້ອນ ຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ. ແວ່ຊື້ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້. ຫາລໍຊື້ຜັກຕໍ່ບັດນີ້ ຊື້ຜັກໄປກັບເນາະ.
ເທົ່າໃດ? 15,000. ຈັບເງິນມາບໍ່ຖືກເດ້. ແລ້ວກໍເອົາ 17 17 ຕໍ່ກັນ.
ເອົາຜັກຫອມປົ່ນ 5,000 ແລ້ວກໍ
ໂລໜຶ່ງ 95. ມີບໍ່ສົດ? ມີ ມີ.
ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ.
ປົ່ນຈັກໂລ? ໂລດຽວ.
ເອົາ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
เติบเนาะ ก็ไปฮับชมกันว่า สบายดีท่านผู้ชมพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเหลา Channel มื้อนี้ มื้อนี้จุ มื้อนี้จุ กำลังมาแต่ตลาด จุแซ่บๆ นี่ แจ่วขมๆ นี่ บ่ตั๋วเลย เข้าท่า เข้าท่า เอา แจ่วเป็นถ้วยมื้อนี้ นี่เนื้อมานี่ มื้อนี้จุ 30 กีบ ได้มา <coughs> หลายเติบท่านผู้ชม ที่สำคัญนี่ เนื้อ เนื้อแลง หอมๆ โลดนี่ เนี่ย ตับ ตับกะตอนบักใหญ่ อู้ เอา ได้บักหลาย 1 โลหนึ่ง ท่านผู้ชม มาเด้อ แซ่บๆ นำกันท่านผู้ชม กำลังมาแต่โพนทองเนาะ ก็ว่าเราก็สิซอยก่อนนะบัดนี้ เอาซอยก่อน เอาเนื้อก่อน โอ้ เนื้อแลงขนาดนี้ท่านผู้ชมนะ เนื้อยังใหม่อยู่ อาจสิยังอ่อนอยู่ จุเนื้อมื้อนี้ อู้ เนื้อเป็นตาแซ่บแท้ ผักเฮาก็ซื้อมาหลายอย่าง เอา คะน้า คะน้าก็หลายเติบมื้อนี้ มื้อนี้ไปเอาคาเขียงเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าคลิปตัวนี้ คลิปนั้น คลิปตัวนี้หันไปเอาคาเขียงเลย มันก็สิได้แนวดีเนาะ เพราะว่าถ้าว่าเฮาสิซื้อนำหมู่บ้านก็ ອອນຊອນໄປຮ້ານຄຽງເນື້ອ โอ้ เนื้อ มื้อนี้ได้ตับสะใจไปเลย สั่งเอามากิโลหนึ่ง เอามาฝากพี่ต้อนน้อง เอา 30 กีบนี้ เอา เต็มที่ แจ่วเฮาก็บักหลาย เฮ็ด 30 กีบพันตับ ฝากพี่ต้อนน้องมา เอา ก็ประมาณนี้แหละ ผักเฮานี่ก็สิแนะนำผักสิเป็นผักหอมป่นรวมกันหลายอย่าง แล้วก็สิผักอิหยังแหละ เราก็บ่ฮู้นี่ คือผักสลัด แล้วก็ผักชี ต้นหอม ผักบั่วเนาะ มื้อนี้ก็ โอ้ย จัดหนักจัดเต็มก็ว่าแหละ แจ่วเฮานี่เป็นแบบขี้เพี้ยสดท่านผู้ชม มาแซ่บๆนำบ่าวเหลา ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเหลาเนาะ ก็ผู้เพิ่นกดไลค์ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ เอา สิมีแนวแก้คาวอยู่พี่น้อง เพราะว่ากินแนวนี้ก็ต้องแก้คาวแน่นอน เพราะว่าขออนุญาตพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ประมาณ 7 โมงกว่านี่แหละท่านผู้ชม นี่ๆ เอาไว้ลุ่มนี่แหละ เอา กินอยู่ฮ่มขามนี่แหละท่านผู้ชม มา ลงมือกันเลยบาดนี้ เอาข้างหน้าก่อนซะ อู้ แจ่ว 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 มาโผล่โผล่แท้ เต็มถ้วยเลย คนๆเลยนี่ โอ้ย หอม 30 กีบ มาคักแต่ละ สิมีบักถั่วอยู่ท่านผู้ชมเนี่ย บักถั่วแหล่ อ๋อ ตับ ตอนใหญ่ๆไปเด้อ มันก็สุดเท่านั้นแหละอาหารอีสานบ้านเฮา ไปรอตลาดโพนทอง บ่ได้ลงคลิปมาโดนแล้วเนาะ ได้มากิโลหนึ่ง120,000 คักเอา กินครั้งแรก ใส่กับตับ เอามันก็คักกว่าคลิปนั้นแหละ เพราะคลิปตัวนั้นสิเป็นเนื้ออันนั้น เนื้อเขาแบ่งให้ ตัวนี้สิไปเอาเนื้อคาเขียง มันใส่ครบกว่ากันเนาะ โอ้ เนาะ หัวมาไก่ จะได้ เสียงกระลงงัวนี่เด้อท่านผู้ชม โอ้แจ่วนี่ได้ใจขนาด เหนียวตุยๆเลย เอา30 กีบพันตับเบิ่งท่านผู้ชมนะ คำใหญ่ๆสะใจไปเลย เข้าท่าขนาด ขนาดอะไรนะหมดไร อาจสิเหนียวแน่ขนาด เอาอีกจักเป็ก มื้อนี้บ่เอาหลายเอาสองเป็กพอ อาจสิเหนียวแน่ว่ะ นั่งตากแดดเด้อบ่าวเหลาเนี่ย แดดกำลังมาแฮง ส่วนซ่อนตับจะตอนนี้ไง โอ้ คักๆๆ เบิดคำสิเว้าเลย สุดยอดอีหลี หอมท่านผู้ชม เป็นงัวบ้านเฮา งัวกี้ เอา แล้วเราก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ว่าสินำเมนูใดฝากพี่ตอนน้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจเด้อ บ่าวเหลาถ่ายยูทูบก็จะผ่านกฎ อยากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ ก็ฝากคือเก่าแหละท่านผู้ชม เพราะว่าบ่าวเหลาก็อยากถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ ก็อยากผ่านกฎ แต่ว่าก็ยังบ่หลายดอก ก็สิได้ผ่านกฎยูทูบ ก็ฝากกันพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเหลาสร้างคลิปเนาะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดี สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ สบายดี